สวัสดีครับ ผมนาย Jirapat Rodsong นะครับรหัสนักศึกษา 5401001620086 นะครับ วันนี้จะมาทำเบาะจักรยานนะครับ โดยใช้โปรแกรม SolidWorks ครับผม เริ่มแรกนะครับ ไปที่โปรแกรมครับผม เลือกเรื่อง Document เลือก Part แล้วก็คลิกโอเคนะครับ จากนั้นเราไปที่ Sketch นะครับผม ใช้ไปที่ Top Plane นะครับ Sketch นะครับ แล้วก็สร้าง Center Line ขึ้นมานะครับผม เป็นแนว vertical ขึ้นไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับเราไปที่ Tool ครับผม เลือกที่ Sketch Tool และเลือกไปที่ Dynamic Mirror นะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกที่เส้นที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นี้นะครับ จะทำให้เมื่อเราก็ตามที่เราสร้าง เส้นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ย มันจะขึ้น เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นนะครับ เรามาสร้าง center line เพิ่มอีกนะครับ โดยสร้างจากเส้นนี้นะครับ เป็นแนวระนาบไปนะครับ ก็จะขึ้นสองฝั่งขึ้นมานะครับ สร้างแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับผม กำหนดขนาดนะครับ ไปที่ Smart Dimension นะครับ นี่นะครับ 160 มิลลิเมตร ครับ จุดนี้นะครับ 100 มิลลิเมตรนะครับ และจุดนี้นะครับ 50 มิลลิเมตรครับ เส้นนี้ทั้งเส้นนะครับ 200 ครับ จาก จุดนี้นะครับ จนถึง เส้นนี้นะครับ 150 ครับ จุดนี้ จนถึง จุดนี้ครับผม 100 ครับ และจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ 25 มิลลิเมตรครับผม โอเคครับผม เราก็ได้ กำหนดขนาดไปเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นนะครับ เรามาที่ นี่ครับผม ไปที่ three point arc นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกจุดนะครับ ที่เราต้องการจะสร้าง arc นั่นเอง นะฮะ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ โอเคครับเรียบร้อย ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ โอเคครับผม จากนั้นนะครับเราใช้คำสั่ง spline นี่นะครับ แล้วก็ลากเส้นเลยครับ จากจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ลากชนต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตรงนี้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ spline ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ spline และ spline และ three point arc ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ จะต้องเป็น แบบ tangent กันนะครับผม แบบนี้นะครับตรงนี้ก็ด้วยนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นนะครับเลือกชิ้นงานทั้งหมดนี้นะครับ และใช้คำสั่งนะครับ นี่ครับผม fit spline เพื่อทำให้ชิ้นงาน เส้นที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ จะกลายเป็นเส้นเดียวกันทั้งหมดนะครับผม ถูกครับ ครับจะเป็นเส้นเดียวกันหมดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราใช้คำสั่ง exit get นะครับเราใช้คำสั่ง feature extrude boss base นะครับ ขึ้นไปเป็นระยะ 25 มิลลิเมตร ครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับมาที่คำสั่ง draft นะครับ เลือกด้านบนแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ <coughs> จากนั้นนะครับ มุม draft จะเป็น 15 องศานะครับ draft angle 15 องศา โอเค ติ๊กถูกครับผม ก็จะได้ชิ้นงานที่เป็นลักษณะนี้นะครับผม จากนั้นครับใช้คำสั่ง shell เลือกที่อยู่ด้านบนนะครับ เพื่อจะ shell ลงไป เป็น ระยะ 5 มิลลิเมตรนะครับ โชว์ preview ดูนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ ติ๊กถูกครับ ต่อไปครับ ใช้คำสั่ง fillet นะฮะ fillet ส่วนนี้ครับผม ส่วนที่เป็นสันด้านล่างนี้นะฮะ ส่วนนี้นะครับ fillet ส่วนนี้นะครับ รัศมี 10 มิลลิเมตรครับ ที่ถูกเลยครับ โอเคครับผมได้ชิ้นงานลักษณะนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเรามาสร้าง plane ไปที่ reference geometry นะครับ แล้วก็เลือก plane นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ก็จะมี first reference นะครับ first reference เลือกไปที่ top plane นะครับ top plane จากนั้นเนี่ย เราจะสร้าง plane ที่มีระยะห่างมาจาก top plane เนี่ย เป็นระยะ 20 มิลลิเมตร โอเคครับ เรียบร้อยติ๊กถูกครับ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ normal to ครับ เราก็ไปสเก็ตกันต่อนะครับผม ก็เลยสเก็ตนะครับ <coughs> สเก็ตแล้วเราก็ sketch line นะครับ โดย sketch line ขึ้นไปนะครับ จากจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับผม ขึ้นไปเป็นเส้นตรงนะครับ สัมผัสกับจุดนี้พอดี โอเคครับผม จากนั้นใช้คำสั่ง rip นะครับ เจอแล้วออกมาใช้คำสั่ง rip นะครับ นี่นะครับ rip โดยระยะ 10 มิลลิเมตรถูกต้องนะครับ เลือกเป็นแบบ normal to นะครับ ติ๊กถูกครับ ได้มาแล้วนะครับ เราจะได้สันขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราสร้างวงกลมครับ สเก็ตเหมือนเดิมนะครับ สร้างวงกลม โดยที่วงกลมเนี่ยฮะ จะต้องมีรัศมีนะครับ 4 มิลลิเมตรทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวสร้างวงกลมก่อนแล้วกันนะครับ สร้างวงกลมคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับนะครับ วงกลมทั้ง4วงนะครับ รัศมี4ก็คือ diameter คือ8นะครับ 4วง 8หมดเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ สร้าง center line นะครับ ระหว่างวงกลมนี้ นะฮะ จุดตรงกลางนะครับ แล้วก็ ถึงทางวงกลมนี้นะครับ ด้านล่างเช่นเดียวกัน โอเคครับ จากนั้นครับจุดนี้นะครับและจุดนี้ จะต้องฟิกนะครับ มันจะได้อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ และเรากำหนดความสัมพันธ์ครับเส้นนี้และเส้นนี้นะครับต้อง equal ครับ ส่วนเส้นนี้ เส้นนี้ equal เช่นเดียวกันครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ กำหนดขนาดนะครับ Smart Dimension จุดนี้นะครับถึงจุดนี้ 80 มิลลิเมตรครับ จุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ 25 ครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราสเก็ตต่อเลยนะครับ คราวนี้เรามาสร้างลายนะครับ สร้างลายจาก ขอบวงกลมเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปชนกับชิ้นงานนะครับ ขอบชิ้นงานด้านในด้านหนึ่งนะฮะ เช่นเดียวกันหมดเลยนะครับทุกขอบ ลักษณะนี้นะครับ ให้ชนนะครับ และต้องเป็นแนว ระนาบและก็แนว ตั้งฉากด้วยแนวตั้งด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ และก็ ลายลงมานะครับ จุ่มเข้าไปนิดนึงนะครับเพื่อความแม่นยำนะฮะ ตั้งฉากพอดี โอเคครับ โอเคครับตั้งฉากอย่างนี้นะครับ แล้วก็ บริเวณตรงกลางนี้นะครับ เราไม่มีการกำหนดขนาดมานะครับในหนังสือนะครับ เราก็ คร่าวๆครับตรงกลาง ประมาณนี้นะครับ ให้เท่ากันละกัน อยู่ในระดับเดียวกันละกันนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ จากนั้น exit sketch นะครับ ใช้ ไปที่ฟีเจอร์แล้วใช้คำสั่ง rip เช่นเดิม คราวนี้เป็นแบบที่3นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ขนาด 2 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่3เขาเรียกว่า circle size นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ถูกครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ชิ้นงานเรียบร้อยนะครับผม หลังจากทำการ rip นะครับ นี่ก็คือเบาะจักรยานนะครับผมที่สร้างโดยโปรแกรม SolidWorks นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ